เป็นไงบ้างลูก
แม่ครับกำปั้นปวดหัวครับ
ครับลูกเดี๋ยวก็หายนะลูกนะ นอนไปลูกไป
เดือนนี้พี่โอนเงินให้แก้ว6,000นะ พี่จะไปของานเฮียล้งทำเพิ่ม เราจะได้มีเงินมารักษาลูก
พี่คิดว่า6,000มันพอเหรอ ไหนจะค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่านมค่าข้าวลูกอีก พี่จะหาเงินจากไหนมาพอค่าใช้จ่ายเหรอ
พี่จะหาเงินมาให้มากที่สุด พี่สัญญานะแก้ว ว่าพี่จะทำให้แก้วและลูก สุขสบายที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้
พ่อแม่ อย่าทะเลาะกันครับ
จ้ะลูกพ่อกับแม่ไม่ทะเลาะกันหรอกนะ หนูนอนพักผ่อนไปนะลูกนะ
นี่มันก็5 ปีแล้วนะพี่ ฉันยังไม่เห็นมันมีอะไรดีขึ้นมาเลยอะ ฉันน่าจะเชื่อพ่อกับแม่ฉันตั้งแต่แรก ฉันไม่น่าแต่งงานกับคนอย่างพี่เลย
โดน
ครับพ่อ
เป็นไงบ้างลูก
สบายดีครับพ่อ
พ่อก็ไม่มีเงินทองอะไรมากมายนะลูกนะพ่อมีแต่เพียงพระองค์หนึ่ง นะเป็นสมบัติที่พ่อรักและหวงแหนมาก พ่อจะมอบพระองค์นี้นะให้กับดนไปสู่ขอแก้วเขาอ่ะรับไว้สิลูก พ่อรักลูกนะดน โชคดีลูก
ขอบคุณครับพ่อ
นอนนะลูกนะ พรุ่งนี้หมอนัดดูอาการลูก พี่ก็เตรียมค่ารักษาลูก แล้วก็แบ่งไว้ให้ฉันด้วยแล้วกัน เรายังไม่ได้จ่ายค่าบ้านที่ค้างอีก2 เดือน พระเครื่องเก่าๆแบบนี้ มันจะไปทำอะไรได้ ฉันว่าพี่ออกไปทำงานดีกว่านะ
ไม่ครับ พ่อไปไหนเหรอครับ
แก้ว เรามีเงินมารักษาลูกแล้วนะ
นี่พี่ไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
พระพ่อพระแม่องค์เก่าๆองค์นั้นไงแก้ว พี่เอาไปขายเลยได้เงินก้อนนี้มา พรุ่งนี้เราพาลูกไปหาหมอกันนะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอพี่ พระเก่าองค์นั้น มีค่ามากขนาดนี้เลยเหรอ
เรื่องจริงสิ พระองค์นั้นเป็นสมบัติของพ่อแม่พี่ ท่านให้ไว้ ในวันที่เราแต่งงานกันไง พี่เอาไปขายดูสิได้เงินมาเยอะเลยนะ เราพาลูกไปหาหมอกันนะแก้ว
จ้ะพี่
พ่อแม่ทุกคนย่อมมอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกทุกคนอยู่ที่ลูกนั้นจะเห็นคุณค่าสิ่งที่พ่อแม่มอบให้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับ